ก็กราบสวัสดีผู้ติดตามทุกคนนะครับสำหรับ ในวันนี้ก็ กำลังเพิ่งล้างบ่ออ่างอัลลิเกเตอร์นะครับ ก็เมื่อคลิปเมื่อที่แล้วก็ เคยเกริ่นไว้ว่าก็จะล้างนะครับ ก็ตอนนี้ก็ล้างแล้วครับ ก็จะมาให้ผู้ติดตามคนได้ดูนะครับ ก็คืออันนี้จะเป็นชุดที่ผมคัดไว้นะครับ ก็คือจะเป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมาครับ อนาคตข้างหน้าให้อยู่ในตู้นี้นะผมน่าจะลองเอาตัวเล็กรวมกับตัวใหญ่นะครับ ใหญ่นะครับ ตัวนี้ก็กัดมือผมไปตอนที่ผมล้างอ่างนะครับ ตัวสีดำนะครับ ก็ประมาณศอกกว่าๆนะครับ สำหรับตัวนี้กับตัวนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็อีกตัวนึงครับ ผมไปดูในคลิปของต่างประเทศก็เห็นเขาบอกว่าตัวเมียจะใหญ่กว่าตัวผู้นะครับ สงสัยตัวนี้น่าจะเป็นตัวผู้ครับ ความคิดของผมนะครับ ส่วนไอ้สองตัวนี้น่าจะเป็นตัวเมียครับ อันนี้ก็จะเป็นชุด สองตัวนะครับเจ้าตัวนี้กับตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นชุดรวมกับของใน อ่างนี่ชุดหนึ่งนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นไซส์เล็กไซส์ใหญ่ปนกันไปนะครับ เห็นมือไม่ได้นะครับ อันตรายนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะเอาใส่ อ่างบ่อนี้นะครับ ก็เปลี่ยนน้ำไปแล้วครับ ใส่เจลเลยครับ ผมก็จะเปิดออกช่วยครับ แต่ตามหลักก็ปลาชนิดนี้เขาจะขึ้นมาฮุบอากาศครับ ก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ว่าใครจะสะดวกนะครับ บางคนก็ เขาก็ไม่ใช้ก็ ไม่ว่ากันนะครับ เมื่อก่อนตอนสมัยเด็กๆผมเลี้ยงครั้งแรกครับ ก็ไม่ใช้นะครับ แต่ว่าซึ่งตอนนั้นก็เป็นเด็กครับ ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ ยังไม่ได้ศึกษาดีพอนะครับ เลี้ยงได้ประมาณ ถ้าผมจำผิดก็ประมาณสัก2 เดือนนะครับ แล้วปลาก็ตายนะครับ ซึ่งตอนนั้นก็เสียใจนะครับ พอเป็นปลาแบบเริ่มเลี้ยงตัวแรกในชีวิตแล้วครับอัลลิเกเตอร์ แต่ก็นะครับก็เป็นประสบการณ์ของเรา แล้วก็ค่อยเรียนรู้ไปนะครับ สำหรับปลาอุนะครับ หรือปลาสิงโตน้ำจืด เดี๋ยวอีกไม่กี่วันผมก็จะได้ล้างตู้ปลากั้งนะครับ ให้หนอนนกเขากินก็จะเป็นแบบนี้นะครับ น้ำก็จะเสียบ่อยหน่อยนะครับ แต่ปกตินี่น้ำมันก็ใสนะครับ ที่ผมตัก แต่ที่มันขุ่นอย่างนี้ก็คือมันเป็นกากหนอนนกด้วยนะครับ เดี๋ยวอีกสักวันสองวันก็จะล้างนะครับ นี่นะครับปลาอุ หรือสิงโตน้ำจืดที่เมื่อผมอัปเดตคลิปเมื่อที่แล้วนะครับ หน้าเขาก็จะเป็นหนวดหน่อยนะครับ อันนี้ผมก็ซื้อมาให้เขากินนะครับ ก็ขอไม่ดราม่านะครับ มันก็เป็นอาหารของเขานะครับ ตลาดก็ใช้เป็นของตายก็ได้ครับ เป็นพวกกุ้งแช่แข็ง พวกเนื้อปลาอะไรก็ฝึกเขาได้ครับ ก็ไปอยู่กันในนู่นหมดนะครับ นู่นนะครับ จะไปอยู่กันอัดกันตรงนู้นนะครับ ก็ผมก็เอามาเพิ่มอีก2ตัวนะครับ ตอนนี้ก็เป็น6ตัวนะครับ ในตู้นี้นะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องหาขอนไม้อะไรมาเพิ่มให้เขาครับ อันที่เห็นนะมันออกเป็นสีอย่างนี้ มันเป็นในเนี่ยครับ เป็นเขาเรียกอะไร เป็นแบบ มาออกมาจากขอนไม้นะครับ เหมือนคล้ายๆเหมือนเป็นแบบยาง เป็นพวกแบบสีแบบไม้มันออกมาครับ แต่ก็ไม่มีผลครับ เพราะว่า ไม้ขอนพวกนี้ผมเอาแช่เอาล้างไว้หลายครั้งครับ แต่ถ้าผมแนะนำเวลาถ้าไปซื้อขอนไม้นี่ต้องเอาแบบว่าขอนที่เขาจุ่มน้ำมาให้แล้วนะครับ หรือถ้าใครแบบมีกำลังทรัพย์หน่อยก็ซื้อในตู้ปลานะครับ ก็มันก็อาจจะราคาก็อาจอัพนิดหน่อยนะครับ อย่างอันนี้ผมก็ซื้อมาครับขอนเล็กนี่ ก็ถ้าจะไม่ผิดก็ประมาณ80นะครับ 80 บาท ส่วนอันใหญ่นี้คือรุ่นพี่เขาให้ผมนะครับ คนรู้จักนะครับ รุ่นพี่เขาให้ผมก็เอามา ที่จริงมันก็เป็นดุ้นเดียวกับที่ผมใส่ตู้ปลากั้งเนี่ยนะครับ ท่อนยาวแล้วผมตัดเอานะครับ ก็โมดิฟายเอานะครับ ก็เพิ่งให้หนอนนกอะไรกินไป ปลาดุกนี่ผมก็ให้ประมาณ 30 กว่าตัวนะครับ มันก็เหลืออยู่ไม่ถึง 10 แล้วครับตอนนี้ ก็ประมาณถ้าผมดูคร่าวๆก็น่าจะเหลือประมาณสัก 4 5 6 ตัวนะครับ ประมาณนั้น ที่เหลือปลาสิงโตกินเรียบนะครับ แต่สองตัวที่เพิ่งเอามาใหม่ ผมก็ขออภัยนะครับ ไม่ได้ถ่ายให้ดู เดี๋ยวรอวันล้างตู้เดี๋ยวผมจะถ่ายอัปเดตให้ดูนะครับ ก็ปล่อยลงไปปุ๊บได้สัก 10 กว่านาทีผมก็เอาปลาเหยื่อให้เขากินนะครับ ปรากฏว่าไอ้ปลาเพิ่งเอามาลงใหม่นี่กินนะครับ ทั้งสองตัวเลย แต่กินไม่เยอะครับ กินแค่ตัวหนึ่งสองตัวนะครับ แต่ไอ้พวกที่เลี้ยงก่อนหน้านั้นได้หลายวันก็กินหลายตัวอยู่ครับ แต่ถ้าเป็นปลาดุกไซส์ใหญ่นี่ก็จะต้องหักเงี่ยงออกนะครับ เพราะว่าอันตรายครับ เพราะเวลาปลาพวกนี้กินปุ๊บเขาจะไม่เคี้ยวนะครับ อย่างที่ผมเคยอธิบายไป ผมสังเกต เขาจะกลืนนะครับ ฮุบปุ๊บแล้วก็กลืนลงกระเพาะเลย คือปลาดุกก็ยังเป็นอยู่นะครับ อยู่ในท้องเขาก็ดิ้นดุกดุกดุกอยู่ในท้องนะครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่ขอดราม่านะครับ ก็มาสอนเกี่ยวกับความรู้สำหรับมือใหม่นะครับ ที่จะเลี้ยงพวกปลาอุพวกอะไรนะครับ เดี๋ยวผมก็จะต้องไปหาเครื่องกรองแบบถ่ายเทนะครับ แบบทำเป็นน้ำวนนะครับ ให้น้ำมันกรองสะอาดนิดนึง ปลาเราจะได้แข็งแรงนะครับ เดี๋ยวผมขอตัดไปที่ปลาอัลลิเกเตอร์ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ตัดมาที่ปลาอัลลิเกเตอร์นะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะเอาน้องใส่ในอ่างนะครับ ก็คิดอยู่ครับว่าจะซื้ออัลลิเกเตอร์เผือกมาเลี้ยงครับกับอัลลิเกเตอร์ด่าง แต่ราคาก็เอาเรื่องอยู่นะครับพูดถึง เดี๋ยวก็ต้องรอดูจังหวะนะครับ ถ้าเจอแบบว่าที่ไหนเขาแบบราคาแบบเราจับต้องได้แล้วก็ผมก็จะเอามาสักสองตัวนะครับ แต่ว่าราคานี่แรงใช้ได้ครับอัลลิเกเตอร์ทองเผือก เห็นอย่างนี้กัดนะครับ เอานิ้วไปแหย่เล่นกวนน้ำนี้เล่นไม่ได้ครับ บุ๊บ ผมก็โดนไปทีนึงครับ โดยไอ้ตัวดำๆเนี่ยนะครับ ตัวนี้จะดุกว่าเพื่อนนะครับ รองลงมาก็จะเป็นตัวนี้ครับ ตัวใหญ่เหมือนกัน ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ ให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ถ้าไงเดี๋ยวมีความคืบหน้าไงแล้วผมจะอัปเดตให้ดูต่อนะครับ ให้ก็ขอบคุณผู้ติดตามทุกคนนะครับ ให้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้ก็ขอบคุณครับ